พี่น้องครับ มีคำถามว่าถ้าติดแล้วจะทำยังไง เวลาที่เราเริ่มมีอาการคล้ายหรือดูเหมือนว่าเราจะเป็นโควิด ก็คือการที่ลิ้นไม่ได้รส จมูกไม่ได้กลิ่น และบางท่านอาจจะมีอาการท้องเสีย บางท่านมีไข้ พี่น้องครับ นี่คืออาการที่บ่งชี้ว่าเราน่าจะหรือมีแนวโน้มที่จะเป็นโควิดได้สูงมากครับ ฉะนั้นการที่เราจะตรวจ เราสามารถมีวิธีการตรวจเอง ก็คือเขาเรียกว่าเป็นชุด Antigen Test Kit นะครับ ATK Antigen Test Kit เราหาซื้อได้ครับ ไปที่เว็บไซต์ของร้านขายยากรุงเทพนะครับ สามารถหาซื้อได้ แล้วก็อย.นั้นก็อนุญาตให้ขายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีขายตามร้านขายยาใหญ่ๆ และมีตามบูธนะครับ แล้วก็ที่วัตสันก็มีนะครับ ที่บูธก็มี แต่พี่น้องเวลาที่เข้าไปในห้างสรรพสินค้าต้องระวังนะครับ อย่าลืมใส่แมส2ชั้น ใส่เฟสชิลด์และเวลาที่เราทำการทดสอบนะครับ ถ้าคนที่อยู่ในบ้านเดียวกัน เราก็ต้องระมัดระวังครับ ต้องระวังไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อของคนที่มีอาการนะครับมาถึงเรา โดยการที่เราจะต้องใส่ชุด PPE นะครับ หรือชุดกันฝนก็ได้ ใส่ถุงมือครับ แล้วก็ใส่แมส2ชั้นครับ ใส่เฟสชิลด์ครับ ถ้าเป็นไม่ได้ใส่หมวกด้วยครับ และเราต้องเว้นระยะห่างให้ดี เพื่อที่เราจะสามารถทดสอบได้ การทดสอบในเบื้องต้นนะครับ เขาจะมีไม้ที่ ใช้จิ้มจมูกใช่ไหมครับ สวอปที่จมูก เวลาที่เราจิ้มจมูกนะครับ อย่าจิ้มขึ้นไปข้างบนนะครับ อย่าจิ้มขึ้นไปบนนะครับ ให้จิ้มลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาข้างล่าง ขนานกับใบหน้านะครับ ขนานกับใบหน้า ให้จิ้มลงมาถึงขนาดนี้ครับ แยงมาครับ จนกระทั่งมันสุดครับ นะครับ ห้ามจิ้มข้างบนนะครับ อย่างนี้ไปไม่ได้ เพราะทางนี้จะไปเจอฐานกะโหลกนะครับ กะโหลกศีรษะเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราจิ้มตรงนี้เราจะไปเจอผนังนะครับของทางเดินหายใจที่เป็นที่อยู่ของเชื้อโรคนะครับ และเมื่อสวอปแล้วนะครับ หมุนครับหมุนซ้ายขวาเบาๆนะครับ แต่ให้รู้ว่ามันไม่ได้ลอยอยู่เฉยๆนะครับ ให้โดนผนังนะครับ ผนังของทางเดินหายใจส่วนข้างในนะครับ นั้นเราก็สามารถที่จะเทสได้พี่น้องครับ เมื่อเราเทสเสร็จแล้วนะครับ เกิดผลเป็นบวกทำไงต่อครับ ผมแนะนำนะครับ จากการพูดคุยของคุณหมอนั้น มีวิธีการก็คือว่าเราจะต้องกระหน่ำ summer sale ครับ โทร 1330 ต่อ 14 ให้ได้ 1330 นะครับ ผมพูดอีกครั้งครับ โทร 1330 ติดต่อกับรัฐานะครับ สปสช.
1330 แล้วก็ต่อ 14 ครับเพื่อที่จะ สามารถลงทะเบียนว่าเราติดโควิดแล้ว นะครับเพื่อที่จะทำการ isolation ต่อไป หรือถ้ามีอาการมากนะครับก็จะมี ทางที่จะหาเตียงหา ICU หาอะไรต่างๆต่อไปได้พี่น้องครับต้องกด 1330 ต่อ 14 นะครับ หลังจากนั้นทำไงต่อครับหลังจากที่กระหน่ำ summer sale เราต้องให้ลูกหลานของเรานะครับโทรให้ติดครับ หลังจากนั้นพี่น้องครับแนะนำว่า กินยาฟ้าทลายโจรถ้าท่านไม่ใช่เป็นผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับพี่น้องฟังดีนะครับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่หรือหญิงตั้งครรภ์เนี่ยกินฟ้าทลายโจรไม่ได้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่กินไม่ได้ต้องปรึกษาหมอก่อนก็คือคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดนะครับมีแนวโน้ม ที่จะเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญต้องปรึกษาหมอก่อน พี่น้องครับใครที่จะให้คำปรึกษาท่านได้นอกจากหมอทางรัฐ1330แล้วหมอคริสเตียนนะครับ ที่เรารู้จัก ที่ท่านไว้ใจก็สามารถโทรไปถามได้นะครับเพราะฉะนั้นการกินยาฟ้าทลายโจร หากไม่ได้เป็นหญิงมีครรภ์และผู้ที่มีปัญหาเรื่องลิ่มเลือดอุดตัน ก็สามารถที่จะกินได้เลยกิน5วันครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาซื้อยาฟ้าทลายโจรนะครับถ้าไม่มีพี่น้องติดต่อมาที่คริสตจักรนะครับแต่ถ้าท่านยังสบายดีอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ท่านที่จะลองหาซื้อฟ้าทลายโจรนะครับมาเพื่อที่จะสำรองไว้ก่อน บ้านละ1ขวดก็ยังได้อยู่นะครับและถ้าไม่มีจริงๆขอมาที่โบสถ์ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เรากินฟ้าทลายโจรนะครับเราเข้าสู่กระบวนการเรียกว่า Home Isolation เวลาอยู่ที่บ้านพี่น้องจะต้องแยกจากคนอื่นอย่างเด็ดขาดนะครับ สิ่งที่พี่น้องจะต้องมีก็คือหากพี่น้องไอ มีการระคายเคืองคอนะครับก็ทานยาแก้ไอมีไข้ ก็ทานยาแก้ไข้ และสิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือจะต้องมียาละลายเสมหะนะครับเราต้องมียาละลายเสมหะนะครับมีชื่อทางการค้าเรียกว่าแนกลองนะครับ มีชื่อทางยาเรียกว่าเป็น N-acetyl cysteine นะครับแนกลองพี่น้องครับอาจจะต้องหาซื้อเหล่านี้ครับมาเตรียมพร้อมไว้ที่บ้านก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้เป็นนะครับพี่น้องสามารถที่จะกินน้ำขิงนะครับหรือกระชายนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวป้องกันแต่หลังจากเป็นแล้วนะครับกระชายขิงป้องกันไม่ได้แล้วครับจะต้องฟ้าทลายโจรอย่างเดียวและยาต้านไวรัสก็คือฟลาวิพิลาเวียซึ่งคุณหมอจะต้องเป็นคนให้ฉะนั้นนี่คือความสำคัญเรื่องเร่งด่วนในการที่เราต้องยังไงก็ตามต้องติดต่อ1330นะครับกด14พี่น้องอย่าลืมนะครับ พี่น้องครับคริสตจักรในฐานะที่เรามีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือเกี่ยวกับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบทางด้านโควิด นอกจากเราจะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันขอพระเจ้าคุ้มครองพี่น้องที่รักทุกท่านครับแล้วทำตัวให้ถูกก่อนจะจากกันวันนี้ครับพี่น้องที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนนะครับ ผมอยากจะบอกว่าฉีดเถอะครับ นี่คือการฉีดวัคซีนที่จะป้องกันโรคที่จะทำให้เราตายหรือโรคที่เราจะทำให้คนอื่นตายด้วยนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาครับ เปลี่ยนทัศนคติของเราเสียใหม่ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ